ว่างแล้วไม่ทำไอ้นี่เลยเนาะ
เช้าแล้วครับไก่ขันพี่น้อง
อี
<laughs>
ไก่กาครับ
สวัสดียามบ่ายครับผม มาอัปเดต สถานการณ์ของน้องสายัน
แล้วทำไมมันเบี้ยวแรงขนาดนั้นไม่ทุบเลย
มันไม่เบี้ยว ไม่เกี่ยวกับนี่หรอก
ไม่ทุบหรอ
ตอนนี้คุณพ่อก็
ทุบเลย ให้คุณพ่อลุยบ้างผม
ให้คุณพ่อลุยบ้างครับ
เชื่อมจนแสบหน้าแล้ว
สายันตาแดงหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ตาแดงแล้ว
เชื่อมแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนยากไหมเนี่ย เปลี่ยนยากไหม
ก็ยกลูกตู้ลงเลย
ของใคร
ของเพื่อนผม
ต่อ ใช่ไหม
ลูกปืนตู้มันแตก
ลูกปืนตู้นะ
ข่าวของเพื่อน เมื่อกี้ถ่ายลงสตอรี่
ตะตะโอ้ใช่ไหมชื่อตะวะ
ครับ แตกแตกหรือ หลวมหรือยังไง
มาเตะ
ไม่ได้ไอ้คันนี้ที่มันมาส่งเมื่อวาน
อืม
ไอ้มันส่งรถเกี่ยวเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งไปคืนตอนตั้งแต่เช้าแล้วมาส่งรถตั้งแต่เช้า
อืม
แล้วมันก็วิ่งไปคืนรถตรงนี้มาส่งไม่ได้มารถเกี่ยว
คุณพ่อไล่
สงสัยพ่อจะลงของลงมาทิ้งไว้ตรงนี้
เชื่อมโซ่คอใหม่ครับใส่เหล็กฉากใหม่
เขาบอกให้ดามนะเห็นคอมเมนต์ของเจนี่
อืม
ให้ดามแต่ก่อนมันก็ดาม
แต่ก่อนดามอย่างนี้เลย
ดามอย่างนี้เลยพี่ ดามอย่างนี้แหละแต่มันก็มีงอบางที ไม่ใช่ไม่งองอเหมือนกัน
งอเหมือนกันเนาะ
ครับแต่มันจะงอไม่ค่อยแรง
อืม
ไม่งอหรอก
มันก็ช่วยได้เยอะอยู่เนาะ
ครับช่วยได้เยอะอยู่
แต่เล็กแต่ตัวไอ้ไอ้เหล็กไอ้เหล็กด้ามมันบางกว่านี้
อืม
อันนี้มันไม่มีก็เลยเอาไอ้ตัวหนามา
โอ้เนี่ยหนาเลยเดี๋ยวนี้ กี่มิลนี่พ่อ
หกมิล
หกมิล
อืม
โอ้
ไม่ใช่ฟังว่าไง
น้ำหนัก ของแท้เลยพี่น้อง
กูเห็นมีคลิปกูคิดแต่ว่าคนที่บ้านกูกูพวกไปคลิปที่ปลากินเที่ยง
เรื่องเอง
กูก็เลยกูก็เลยเลื่อนดูอ่ะ
มันจะเอ็ม
นี่ป้าแอมไงเนี่ย กูว่าเอาแล้วก็ไอ้ของคนนี้เนี่ย
เชื่อวันนี้มันเย็นแล้วก็ยกใส่ครับ
เหรอ
ครับ
วันนี้ก็เอาให้เสร็จเนาะ
เสร็จ
พรุ่งนี้ก็
ตรงนี้ก็
ลุย
ครับ
ข้างบนทำอะไรบ้างเนี่ย
ไปไปดูไหม
โอ้หน้าแดงเหมือนตูดลิงแล้วนี่
โอ้ คือผมตัดเอาที่มันหักที่มันงอออก
<laughs> อ๋อ
ตามจริงผมทุบก็ได้นะแต่ผมไม่ได้ลองดู
อืม
อันเบี้ยวๆงี้ผมก็ทุบเลย
เหรอ
ครับมันทุบมันไปเลย
อืม เดี๋ยวไปดูหน่อยครับข้างบน
มันจะดึงกันเข้าหากันอยู่เรื่อย
ไม่ทุบเลยวะ
โอ้เมื่อวานได้ข่าวว่าได้เยอะนะเมื่อวานเนี่ย
โอ้กลับมากลับมา
กำลังมันเลยวะ
ไปยังไงล่ะกลับมาสี่โมงแล้วเชียวนะ
เมื่อวาน รถ อืม
เก็บตั้งแต่สี่โมง
กำลังจวดเลยเนาะ
น้ำเต้ยลงไปท่อข้าวเป็นตั้งหลายรอบเป็นสิบรอบเลย
เอามันไม่ขัดเหรอ
ต้องไปขัดนั่นแหละพี่
ขัดไหม
ครับเดี๋ยวขัดท่อบนก็ขัดท่อล่างท่อบนท่อล่างเดี๋ยวท่อ้รีบ
บอ โอ
อืม
ที่มันหักบอ
ครับ
อ๋อพวก
ให้ดูเอาใหม่เกือบทั้งหมดนะฝั่งนี้
ครับ
มันจะมีอันดัดบ้างอะไรบ้าง
อืม
เดี๋ยวก็ใหม่เยอะ ตู้ผมมันง่าย
เออ
หมุนง่าย
หมุนง่ายแท้
ครับหมุนง่ายตู้
เออ ข้างบนเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้ว วงเดือนเอาออกแล้วสี่ตัว
นี่นี่ตั้งแล้วบ่
ครับเรียบร้อยแล้วเหลือตัดน็อตยังไม่ตัดเลย
ไหนว่าที่ที่ว่าไอ้สี่สี่ครึ่งไอ้ครึ่งมันอยู่ตรงไหน
เอานี่ใส่สี่ตัวเป๊ะๆเลย
อ๋อสี่ตัวเป๊ะ
ครับ
แจ๋ว
ออกไวเลย
ออกไวแล้วนี่
ก็เข้าไปนี่ปุ๊บ มันโยนมานี่แล้วก็ไปก็โยนมานู่นนะ
อืม
มันจะช้าตรงนี้แหละมันเป็น
นี่ก็ เข้าเข้าเข้าปากปั๊บถึงตูดเลยครับ
ครับ
<laughs>
ถ้าเกิดตัดออกอีกสักเรื่องหนึ่งไวกันนี้
บอก แบบนี้แหละพอดีนะ
ขนาดนี้แหละพอดีแล้ว
ไวเกินเดี๋ยวไม่สะอาดอีก
<laughs> แต่มันมันก็เละดีนะพี่
เนาะ อืม
ดีเละดี เหลือแต่ข้างล่างนะ
อันนี้อ่ะ
ตัดออกอยู่
ตัดออกอ่ะ
ครับ
แจ๋วแล้วนะนี่
ก็อันนี้ก็ตามจริงก็ปิดได้แล้วแต่ว่า ยังรอแสงสว่าง <laughs> ส่องเข้าไปข้างล่าง
อ๋อ
เดี๋ยวเชื่อมเดี๋ยวเชื่อมเดี๋ยวตัดไม่ได้ถ้าปิดมันก็ทึบมืด
ใช่ใช่ใช่ อืม ตัวเนี้ยไม่ดัดอ่ะ
ไม่ได้ดัดแล้ว แต่มันก็ขาดตรงนี้เมื่อเช้า
อืมร้อยเองวะนี่
ครับ
โอ้เจียวเลย
แต่ทำได้ นานหน่อยแล้วสีเรา
นานนานแล้วนะ
ขับพร้อมกับลูกตู้นั่นแหละ
บอก ข้างล่างเยอะไหม
ข้างล่างมันบางแล้วสีดอก
อืม มันสึกแล้วเด่นเนาะ
ขับสึกแล้ว เราจะข้าง
ข้างบนไม่ถึงเนาะเนาะเพราะว่ามัน มันไม่หนักเหมือนข้างล่างเนาะ
ส่วนมากมันจะตีข้างล่างก่อน
อืม แต่ตัวนี้เป็นราวตรงเนาะราวลูกนวดอ่ะ
ดาวตรง
อืมราวตรงนะ แต่บางคันมันจะเป็นแบบ
เฉียง
เฉียงเนาะ
ครับเป็นเมืองเกลียวนะ
อืม
ไม่เกี่ยวแล้ว
เห็นเขาทำแบบเฉียงเฉียง
เชื่ออะไรก็ได้ อย่างนี้มันก็อยู่กับวงเดือนนั่นแหละ
อืม
ถ้าใส่ราวเฉียงแล้วไม่มีวงเดือนก็
เหมือนเดิมนะ
<laughs> เหมือนเดิม
โอ้ตอนนั้นเกษตร เนี่ยข้าวมาพันอยู่ตรงนี้เลยนี่
อืม
คันที่ผมอยู่อะ
ครับ
ว่าทำไมคอมันตึงๆ เปิดฝาดูโอ้เต็มบึ้บเลยอะ
นะ <laughs>
เอามีดมีดมาตัดตัดไม่ตัดไม่ขาดอะมันเด้งออกเลยมีดอะ
ตัดเลย ครับมันแบบมันแน่นมากเนาะ
อืมแน่นมากอะ
เคยอยู่ครับ
เอามีดฟัน มีดนี่เด้งขึ้นเด้งขึ้นเลย
แต่แต่เอาเคียวเกาะเกาะหน่อยหน่อย
เออ ต้องเอา
ไอ้หักครึ่งหนึ่ง
เออต้องเอา มีดนั่นแหละแล้วตอกตอกเอาอะเอาค้อนตอกมีดอะโอ้ครึ่งวันอะ <laughs> เนี่ยเฉพาะเอาไอ้
ตอกเอา นะโอ้ แล้วทำไมมันมันติดเลยพี่
ฟางตัวนี้ออกอะ ไม่รู้ว่า ครึ่งวันอะเฉพาะเอาฟางนี้ออกอะโอ้โห
นะ นี่สเตอร์สเตอร์มันใหญ่สเตอร์มันเล็กเลยพี่
สเตอร์นะ
ครับ
ไม่รู้ว่ากี่ฟันนะ จำไม่ได้แล้ว
ของผมเล็กไหมล่ะผมเล็ก
อืม
ค่อยใหญ่นะ <laughs> ของคนอื่นก็ใส่ใหญ่
ของเงินมีอ่ะขนาด เงินมีแต่ไม่มีแต่ไม่มีเงิน
ถ้าอยากให้ ถ้าอยากให้เบาก็ต้องใส่สเตอร์น้อยด้วยนะ
บ่
ครับ ไม่ได้ทันนะ
เมื่อวานก็ ตัวนี้แหละ ขาด
ครับ
อืมอากาศกลับนี่แหละเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
เห็นจอดทำอยู่ แต่ตัวนี้มันกันกลับก็นิดเดียวตัวนั้นก็ใส่ตัวใหญ่มา
ใหญ่เลยนะพี่
อืม
นี่มันก็ไม่มีปัญหานะ
เนาะ พอตัวฉากนี่มันงอปั๊บงอมันจะงออย่างนี้เนาะ
ครับมันจะงอก่อนเข้า
งอมางัดนี่แหละงัดตัวนี้แหละตุ้มกระจาย
มันมันมันจะโดนไอ้นี่นะพี่
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
จะโดนตัวนี้
อืม
ผมคิดแต่โดนอันนี้
ไม่ไม่โดนตัวเนี้ยมาก็งัดตัวนี้เลยครับตุ้ม
มันงอยังไงพี่
มันโค้งมาอย่างเงี้ย
ตามจริงมันน่าจะเอ็นเข้านะแต่มันเอ็น
ไม่รู้อะไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม มันจะโค้งพอโค้งมามันก็ โค้งมาอย่างเงี้ยเนาะมันก็มางัดตัวนี้แหละนี่ ตุ้ม
นะ
ทุกปีเลย
งั้นแสดงว่าคนละอย่างกันของผมนะ
นะ
ของผมมันเอ็นเข้าดิ
เออ น่าจะคนละอย่างแหละ
ครับแต่นี่มันเอ็นเข้าเพราะว่าข้าวมันเป็นลูก
อืม
ครับแต่นั่นทำไมมันเอ็นออก
เอออันนั้นแอนออก
เอ็นออกมันก็เท่ากับว่าโป่งเนาะ
ครับโป่งแล้วมางัดอืมเวลามัน
แต่แต่นี่มันเอ็นเข้า
รอบมันมาตรงนี้เนาะมันก็จะมางัด
ครับมันก็จะโดนงัดอันนี้ขึ้นเลยปึ้มเลย
อืม งัดซีรอบนี่แหละ ตูมนี่นั่งนั่งอยู่บนซีรอบนี่ตกใจเลยเนาะ <laughs> กระโดดลงแล้ว ตูม จอด เดินกลับบ้านเลยครับถ้าได้ยินเสียงนั้นแล้ว <laughs> ก็ถ้ามีอะไรก็
ซ่อมนานนะ
ส่วนมากเท่าแกแกจะยกชุดเลยยกอืม
สุดเลย
ไม่ซ่อมนะยกอืม
ง่ายดีเนาะ
ไปสตึก แต่ถ้าไม่มีก็จบเกม กินข้าวลิงต่อ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นช่วง กลางกลางฤดูเลย <laughs> ทุกปีเลย
ข้าวสวยๆเนาะ
อืม
ยิงแล้วพี่ยิงแล้ว
ในช่วงนี้ยังไม่เป็นไรหรอก ช่วงนี้มันยังข้าวมันยังสุกแบบไม่เต็มที่เนาะ มันเกี่ยวไปทีละเจ้าทีละเจ้าเรื่อยๆ
ได้พักผ่อนนะ
เออพอไอเริ่มแบบเต็มที่นั่นแหละ ไอช่วงวิ่งงานนี่แหละ เรียบร้อย
<laughs> ธรรมดานะ
ธรรมดา อ่ะทีนี้ก็เหลือแต่ข้างล่าง
ไม่เคยเข้านะเพิ่งแต่เคยหักเข้านี่เลย
อืม
ยังไม่ทันเคยนอกจากว่าโซ่คอ แต่โซ่คอเคยขาดแต่มันมันมันไม่เคยขาดเข้าไปไหนแต่มันจะขาดออกข้างนอก
อืม โอ้ถ้าเป็นเหล็กเหมือน ไอ ซีรอบของที่พี่ว่านั้นอันนั้นทางหมดนี่
มันเล็กนะพี่นะ
ไม่เส้นมันก็เท่านี้แหละแต่ เหล็กมันมันคนละอย่างกันหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่เล็กนี่แต่ก่อนของผมเห็น แต่ก่อนผมมาแต่ก่อนนี่มันเล็กนิดเดียวนะ
บ่
ครับ มันเล็กมากเลย
แต่ไม่รู้ว่าเหล็กเหล็กอ่ะมัน
นี่ใหญ่เท่าเส้นนี่แหละมั้งโอ้ยนี่เท่าสายไฟพี่เลย นี่ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ใหญ่กว่านี้นิดนึงนู่นเท่าเท่า
ไม่ไม่พี่น่า
เท่า
น่าจะเท่านี้แหละนี่
อันนั้นน่ะ
อืม
เท่านี้ก็ดีเลย
แต่มันมันเป็นเหมือนกับไม่มันไม่ใช่เหล็กเป็นนะเฮ้ย มันไม่ใช่เหล็กอย่างเงี้ยมันเหมือนกับอะไรเหล็ก
มันเป็นเหล็กเหมือนลายลายอะ
อืม
ลายลายเท่านู้นแล้วมันเท่าเชือกนั่นแหละ
ไหนเนี่ยเท่านี้อ่ะ
ครับเท่านี้แหละ เผื่อเผื่อเล็กกว่านี้อีก
อืม
มีอยู่พี่
คือเท่านี้หรือเปล่าเนี่ย
ผมผมผมก็มีอยู่
บอก
มันก่อนก่อนผม เอาไปเชื่อมทำคอกหมู <laughs> ครับมันงอไม่ได้มันเป้งเป้งเลยเวลาเราเชื่อมปุ๊บถ้าเราไปจับดัดหรือไงมันหัก
อะไรมันงอไม่ได้นะ เออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเหล็กนั่นแหละมันไม่ใช่เหล็กอย่างงี้เนาะ
เลยเป้งเลย ครับเป็นเหล็กสปริงเลย
เออ
อันนั้นแข็งมากเลย
บอก
ครับมันเด้งเป้งถ้ามัน
เออมันงอมันงอแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้ามันโดนตีก็หักหมดเลย
นั่นแหละ
ครับ
เนี่ยมันงอแบบนี้ไม่ได้นะพี่น้อง
แต่อย่างนี้มันยังงอยังเบี้ยวได้
อืมอย่างงี้มันยืดหยุ่นได้อยู่นี่
ครับอันนี้เป็นแบบเหนียวเนาะ
ครับ
ไอ้นั้นเป็นแบบแข็ง
ถ้าอะไรโดนเข้าไปก็เรียบร้อย
เรียบร้อย เป้งไปทั้งแถบเลย อันนี้มันจะนุ่มกว่า
อ่ะวันนี้ก็ลุยเต็มที่ ก็เหลืออะไรครับเหลือก็
เหลือเชื่อมข้างล่าง
พอก็เชื่อมจะเสร็จแล้วเนาะนั่น
ครับถ้าเสร็จก็มาทำอันนี้แล้วก็มายกใส่
ยกใส่ อ๋อเชื่อมข้างล่างใช่ไหม
ครับเชื่อมไอ้รอยที่มันเบี้ยวมันงอมันหัก
อืม เหลือเยอะไหม
หักก็ตัดออก เยอะอยู่พี่
เยอะอยู่
สองที่ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นครับ
อืม
แล้วก็เชื่อมตัวโยกตะแกรง ตัด
โอ้มัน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 บางด้วยแหละเนาะ
ครับมันบางนะ
มันเริ่มหมดแล้วแหละ
มันสู้ฉากไม่ได้แล้ว บางเลย
หมดดีเนาะข้าวมันกินได้ดี
<laughs> มันโดนแต่ข้างล่างเลยพี่
<laughs> เออ ข้างบนโล่งอะ
โดนอย่างนี้จะไปเลย
คลิปนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ครับผม ก็ พรุ่งนี้ได้จวดแน่นอนครับ เดี๋ยวคลิปหน้า
ไม่รอรุ่นไปเลย
พรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะจะมีข่าวดีหรือเปล่า
ครับ
ต้องรอดูคลิปต่อไปครับพี่น้อง รอชมคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
<laughs>